เหตุผลที่ยังทนอยู่ด้วยกันทั้งทั้งที่หมดรักกันแล้ว ข้อหนึ่งโซ่ทองคล้องใจ ตอนที่รักกันนะคะ ก็หวังว่าจะสร้างครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยสมบูรณ์แบบก็เลยมีโซ่ทองคล้องใจนะคะ ซึ่งคุณอยากมีลูกเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวเนี่ยเติมเต็มแล้วก็มีความสุข แต่พอวันเวลาผ่านไปนะคะ คุณมีลูกแล้ว แต่ว่าความรักเริ่มจืดจางลง เริ่มเบื่อกันแล้ว หมดรักกันแล้ว ไม่สามารถที่จะมีความรักให้กันแล้วนะคะ แต่คุณไม่สามารถที่จะยืนแยกจากกันได้ ไม่สามารถที่จะหย่าร้างกันได้ เพียงเพราะว่าคุณมีลูกมีโซ่ทองคล้องใจ คุณกลัวลูกมีปัญหา กลัวลูกจะเป็นเด็กที่ขาดพ่อขาดแม่ คุณเลยกล้ำกลืนฝืนทนทั้งๆที่หัวใจเนี่ยทุกข์ทรมานมากๆ และก็ไม่มีความสุขมากๆ ข้อสอง ธุรกิจนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะ มีธุรกิจเพียงเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ไม่เพียงแต่เราจะเห็นแต่ในละครนะคะ แต่ชีวิตจริงเนี่ยเห็นเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่มีความรักให้กันแล้ว แต่ไม่อยากหย่าร้าง ไม่อยากเลิกกัน เพราะว่ากลัวธุรกิจจะมีปัญหา กลัวธุรกิจจะวุ่นวาย ก็เลยอยู่ด้วยกัน เพียงเพราะว่าให้ธุรกิจนั้นลงตัว แต่ในใจเนี่ยปวดร้าวทรมานมากๆเลย ข้อสามนะคะ กลัวการเริ่มต้นใหม่ บางคู่บางความสัมพันธ์นะคะ หมดรักกันแล้ว ความรักจืดจาง แล้วอยู่กันไม่มีความหวาน เบื่อกันแล้ว แต่ไม่กล้าเดินจากความสัมพันธ์นั้นไป ไม่กล้าบอกเลิก ไม่กล้าหย่าร้าง เพียงเพราะว่าอุ๊ย เดี๋ยวเลิกจากคนนี้ไปนะ ฉันกลัวว่าฉันจะเจอคนที่ไม่ดี เจอคนที่แย่กว่าเดิมนะคะ คุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพียงเพราะใน mindset ของคุณเนี่ยคิดว่าคุณจะเจอคนที่ไม่ดี และเมื่อ mindset คุณเป็นแบบนั้น คุณก็เลยไม่กล้าตัดสินใจ หัวใจคุณก็เลยต้องทุกข์ทรมานอยู่ในความปวดร้าวนะคะ อยู่กับคนที่คุณเนี่ยไม่ได้รักแล้ว และนี่ก็คือนะคะ สามเหตุผลที่ทำไมเนี่ยคุณถึงยังทนอยู่กับคนที่คุณไม่ได้รักแล้ว ลองเช็คดูนะคะว่าใครมีตามข้อที่ครูนุชเนี่ยกล่าวมาแล้วนะคะ กล่าวมาบ้างแล้วนะคะ ตามสามข้อนี้